สวัสดีค่ะ มาเจอกับชาวอุ่นนะคะ แล้วก็ปีมคนเดิมเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ep แรกของอะไรว่า ยังไม่ได้คิด challenge แล้วนี่คือ ก๊อปรูปเสร็จวางรูปเสร็จแล้วก็มาลงเลยแบบอยาก เล่าสดไปพร้อมกับทุกคนเนาะ นี่เลย อันนี้คือเทพธิดาอู้หยาง หรือผู้เปิดป่ามายา อ่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แน่ๆไม่รู้แน่ๆมันเป็นของนิยายของปีมเองแหละ เป็นของพูดน้อยตำนานพูดน้อยอาหลาง และนี่คือตอนที่เขาเล่าถึงเทพธิดาคือตอนเทพธิดาปีมอ่านเพลินมาก ขนาดแต่งเองนั่นเนี่ย <laughs> ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง ไม่มีสคริปต์ค่ะ ไม่มีสคริปต์ ว่าเอาสคริปต์แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพไปพร้อมๆกับบีม ใช่ใช่ จะเล่าแบบไม่ใช่แบบ spoil จริงจังอะจะแบบพูดไปด้วยแบบ จำบทไม่ได้ มันคือด้นสดอะเข้าใจไหม นะคะ <laughs> คือเมื่อหกร้อยปีก่อนนะมีสงครามระหว่างปีศาจกับ เทพใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นมันก็แบ่งไว้สามฝั่งก็คืออะไรพวกนี้อะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาแบ่งกันไว้ และสองตัวเนี่ยคือมีอำนาจเยอะสุดใช่ไหม สวรรค์ก็แบบมีอำนาจในทางที่ดี ปีศาจก็มีอำนาจในทางที่ลบ พวกมันอยาก ต่อสู้แย่งอาณาเขตตามแผ่นดินกัน ซึ่งมนุษย์เราก็เป็นตอนนั้นก็เป็นเผ่าที่อ่อนแอและก็แอดออดแอดมากค่ะ เขาก็ต่อสู้กันต่อสู้กันแล้วก็คือเกิด คือสวรรค์ชนะ คือตอนนั้นนี่มันมีสามโลกแล้วเขาอยู่โลกเดียวกันก็คือโลกมนุษย์กันเลยนะคะ สวรรค์ชนะก็คือแบบ โอ้กูได้ชัยมาแล้ว เขาก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ยึด มนุษย์ไว้แล้วเขาจะปกครองดูแลมนุษย์เอง และปีศาจมันก็ลงไปใต้พิภพ ใช่ มันลงไปใต้พิภพ และก็เทพเซียนที่เป็นผู้บุกเบิกของการสู้รบนี่ก็คือเทพธิดาอู้หยางค่ะ ก็คนนี้แหละค่ะ เทพธิดาอู้หยางจะแต่งตัวแบบ แบบสีฟ้าครามทับน้ำทะเลนิดหน่อย เธอมีจี้ประจำ ตัวก็จะเป็นจี้แบบลูกบิดอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นไม้ๆตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ย มันก็เป็นของประจำตัว และที่ชอบเทพธิดาอู้หยางที่สุดไม่ใช่ตรงไหนคะ คือต้องปิ่นปักผม คือชอบมากแต่ละครเนี่ยต้องเลือกมาเป็นเทพธิดาให้ได้ ก็คือปิ่นปักผมแล้วก็มาดที่ดูเข้มๆเนาะ เทพธิดาอู้หยางน่ะแบบท่องไปทั่วโลก บำเพ็ญเซียนไปเรื่อยๆจนไปเจอป่าที่หนึ่ง เป็นป่าที่มีพลังปานเซียนเยอะมากจากการสู้รบใช่ไหม แล้วเขาก็แบบเฮ้ยป่าแบบเนี้ย ถ้าเขารวมพลังเซียนกัน แล้วปีศาจได้ไปมันคงเป็นเรื่องที่แย่ เขาเลยรวมปานเซียนกันและไปเก็บไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้ ก็เป็นปานเซียนตีอย่างนี้ ซึ่งป่ามายามีปานเซียนเยอะใช่ไหม มันก็ทำให้ฤดูกาลไม่เหมือนกับที่ปกติทั่วไปก็แบบ โอ้ย โลกมนุษย์ฝนตกป่ามายาร้อนมาก โลกมนุษย์หิมะตกป่ามายาฝนตกอะไรประมาณนี้ คือมันจะเป็นที่ที่ไม่ปกติ แบบฝนตกดีๆหิมะ ก็ตกเลย หรือก็ซากุระก็ร่วงเลย เป็นประมาณนี้ป่ามายาคือป่าที่ พิกลจริตแบบไม่ตรงผิดเพี้ยนอะไรประมาณเนี้ย เขาสว่างมันมืด มัน มันมืดเขาสว่างอะไรประมาณนี้ และเทพธิดาก็รวบรวมมาไว้ และเทพธิดาก็บำเพ็ญตนอยู่ในป่าเพียงผู้เดียว ซึ่งเธอสร้างอาณาเขตเอาไว้ คือป่ามายาก็คือป่ามายาโลกมนุษย์ก็ห้ามมาแตะต้อง ใช่ไหม แล้วก็คือทุกๆปี ไม่ใช่ทุกๆสิบปีอะ ป่ามายามันจะอ่อนพลังลงนี่ แล้วมันแบบกลิ่นหอมแบบ แล้ววันนั้นเป็นวันที่ป่าแบบมีกลิ่นดอกอะไรไม่รู้ลืมคิดใช่ไหม มันก็จะหอม อบอวลไปทั่ว อบอวลไปแบบ หุยหอมจังเลยได้กลิ่นแล้ว อืมดีจัง มันก็จะหอมประมาณนี้ แล้วก็แบบปีศาจที่เทพธิดาอู้หยางสร้างขึ้นมาจาก แบบพืชอะ แบบอย่างเช่นต้นไม้กินคนอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะหลับไหล บำเพ็ญตบะให้ร่างกายตัวเองแบบ อุ่น แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้แรงในทุกสิบปีใช่ไหม และมนุษย์อะคือประตูป่ามันก็เปิดขึ้นใช่ไหม มนุษย์มันก็จะเข้ามาว่าฉันจะมาเอาผลมายาผลมายาก็คือปานเซียนที่เทพธิดารวบรวมไว้ มันก็จะมาเอามนุษย์ที่ได้รับไปก็จะเป็นมนุษย์ที่เป็นอมตะแข็งแรง และปีศาจที่รับไปก็จะเป็นใหญ่เหนือกว่าเทพ ถ้าเทพได้รับไป เทพก็จะบรรลุโดยไม่ต้องบำเพ็ญเหี้ยอะไรเลย ประมาณนี้เป็นผลที่ แบบโอ้อลังมาก เทพธิดาก็ซื่อสัตย์เนาะเฝ้ามาตั้งนาน เป็นมนุษย์เฝ้านี่จบเรื่องตั้งแต่วันแรกอะ <laughs> จริงไหม เขาก็เฝ้ามาใช่ไหม เขาก็ตรวจตา แล้ววันหนึ่งมีชายคนหนึ่งหลงเข้ามา เขาชื่อว่าหวางจือ อาการชื่อว่าหวางจือ มันเป็นมนุษย์ลูกของมนุษย์กับปีศาจอะ พ่อเขาเป็นจอมมาร จอมมารที่ต่อสู้กับเทพช่วงช่วงใช่ไหม ต่อสู้อะ พ่อเขาเป็นจอมมารใช่ไหม แล้วเขาก็ไปพบรักกับแม่ที่โลกมนุษย์ มันก็ได้เสียกัน แล้วก็มีเขาขึ้นมา แล้วมันจะอยู่กับแม่ก็ไม่ได้ จะพาแม่ไปก็ไม่ได้ พาไป แม่มันก็จะแบบตายเพราะว่าที่โลกปีศาจหายใจไม่ออก อยู่ก็ไม่ได้เพราะว่าตนมีภาระ แล้วก็จะแบบจะให้นางเป็นปีศาจด้วยก็ไม่ได้ เพราะว่า แม่ของจอมมารอีกทีอ่ะ แบบไม่ยอมรับลูกสะใภ้คนนี้ ฉันไม่เอาคนนี้หรอก มันก็ต้องจำใจทิ้งลูกไป ซึ่งเขาก็เป็นปีศาจด้วย เป็นมนุษย์ด้วย ซึ่งเขาเป็นปีศาจก็ไม่ใช่เอ้ย ปีศาจที่จะมีพลัง เออฉันมีไปฉันมีเขา ก็ไม่ใช่ จะเป็นมนุษย์ ก็จะส่วนมากก็จะเอียงไปทางมนุษย์ เทพธิดาก็ไปได้พบแบบใช่ไหมเขาก็ไปพบ ไปพบกันแล้วเขาก็รักกันขึ้นมาตอนนั้นเทพธิดาจำแลงเป็นมนุษย์ด้วยนะ แล้วก็พบรักกัน แล้วเทพธิดาก็อาศัยอยู่กับเขาที่บ้านของเขาอ่ะ ซึ่งเขาถูกรับเลี้ยงโดยหัวหน้าเผ่ามองโก เขาแบบรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมซึ่งตอนนั้นแม่เขาเสียแก่ไปแล้วเนาะ เขาก็ถูกรับเลี้ยงก็รักกันดีจนเทพธิดาไม่ทำหน้าที่ตัวเองเลยไม่ไปไป เฝ้าผลมายาเลย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีขอบเขตอยู่ก็ตามแต่ว่าปีศาจที่มันลับๆจริงๆมันก็ผุดเข้ามาได้ใช่ไหมมันก็จะชิงผลมายาไปแล้วมันก็เอาผลมายาไปเลย ใช่ไหมแล้วเทพธิดาก็แบบถูกลงโทษว่าเธอมัวเมากับความรักเธอไปมีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างงู้นใช่ไหมเทพธิดาเลยบอกไปบอกกับสามีว่าที่รักที่รักวะ เออหวังจือ ข้าจะต้องไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างแดนข้าจะมอบคุยนี้กับเจ้าเมื่อเจ้าคิดถึงข้าเจ้าจงเป่าคุยนี้จงรอข้าไม่นานข้าจะกลับมาและเทพธิดาก็ไปปิ้วใช่ไหมก็ไป แล้วเขาก็ไปแบบตามล่าปีศาจตัวนั้นจนได้ผลมายากลับไปขึ้นแต่ว่ามันก็ผลก็ไม่ถูกอย่างนั้นคือเขาก็โดนเทพแบบยึดพลังอำนาจไป ให้อยู่ที่สวรรค์แบบ จำตัวที่สวรรค์ประมาณ สามวันซึ่งเท่ากับสามปีของโลกมนุษย์ ใช่ไหมเขาสามีมันก็รอมันก็รอ มันก็ส่วน เทพธิดาก็รอ รอรอรอใช่ไหม แล้วก็มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อยั่วปี้มันไปบอกกับสามีของเทพธิดาว่า คุณชายคะเทพธิดาไม่กลับมาแล้วค่ะนางหนีไปกับชายอื่นแล้วเขาก็เป็นคนแบบรอมานานจนเชื่อไปว่าเมียมันน่ะนอกใจมันหนีไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันก็เชื่อแบบนั้นแล้วมันก็เอาไอ้ยั่วปี้เนี่ยมาเป็นเมียมันอีกโอ้ เขียนได้ดีมากนะยั่วปี้มันแบบก็ร่วมรักร่วมเซ จนตั้งท้องแล้ว คือสามวันของเทพธิดาคือกระวนกระวายมากส่วนไอ้นี่เฮียนี้ก็ มีเมียนอกใจ ไหนกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้แปดนาทีแล้ว มามีเมียนอกใจ จึงจึงไปใช่ไหมตอนท้องแล้วเทพธิดาก็ออกมาได้เทพธิดาก็ร้อนรนอยากไปหาสามีก็คือโดนยึดพลังอำนาจไปแบบเพิ่งออกมาได้แต่มันก็ยังไม่คืนมันก็จะค่อยๆไหลกลับมาแต่ตอนนี้มันยังมาไม่เต็มมันไม่สามารถวาร์ปไปหาผัวค่ะจะลงไปที่โลกมนุษย์เดทหามันก็แปลกๆเทพธิดาเลยส่งนกอะไปบอกเทพ หนังจือเทพแบบท่านย่าหนังจือคือผู้ที่แบบ เกี่ยวกับเวลาเป็นแม่ของโลกเป็นบิดาของโลกที่ถูกยกย่องเนาะไม่ใช่เป็นแม่ของโลกจริงๆเทพธิดาหนังอะไรวะลืมชื่อโอ้ย ก็เรียกว่า ท่านย่าไปแล้วก่อนเนาะเนาะท่านย่าใช่ไหมก็แบบโอ้สงสารเจ้าข้าส่งนกเลยใช่ไหมให้เทพธิดาจับ ให้อุ้มนกนั้นใช่ไหมแล้วนกนั้นจะแบบช่วยพากลับไปใช่ไหมคือ คือท่านย่าคือนิสัยดีมากในอุดมคติจะเสียใจอย่างเดียวคือชื่อเขาออกเพราะจำไม่ได้ ไม่ใช่ชื่อที่กล่าวไปข้างต้นด้วยนะ <laughs> ชื่อจะออกพ่อ ใช่ไหมเทพธิดาก็ไปหาสามี แล้วก็ไปพบว่าสามีมีภรรยานอกใจแล้วเทพธิดาร้องไห้มากคือตอนนั้นเทพธิดารีบมากจนไม่ได้ เปลี่ยนชุดแบบใส่อาภรณ์ปกติไปเลยใช่ไหม แล้ว สามีก็เห็นก็บอกว่าแต่งตัวซะสวยมายั่วข้าชุนะเจ้า ไอคนจนไอคนที่เจ้าหนีไปด้วยอ่ะทิ้งเจ้าแล้วใช่ไหมเจ้าถึงกลับมาหาข้า เทพธิดาก็ว่าท่านพูดอะไรวะ แล้วไอ้สาวใช้มานอนข้างๆมันคืออะไรเทพธิดาก็สงสัย แต่ก็ โดนด่าสารพัดแบบเจ้ามันเป็นคนไม่ดีเจ้ามันนิสัยไม่ได้ จนด่าแบบร้องไห้อ่ะ โดนด่าแบบร้องไห้ เทพธิดาก็ร้องไห้หนักมาก แต่ว่าเทพธิดาก็จำใจบอกไปว่า ท่านมาเจอกับข้าภูเขาหลังตำหนักได้หรือไม่ ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้าไปครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็ไป นี่ แล้วก็ไอ้ผู้ไอ้ หวังจือมันก็ไปมันก็ไปใช่ไหมคือมันยังแนบคุยอยู่เลยมึงคือแบบมึงหมดรักกับเราจริงๆหรอ ใช่ไหมเทพธิดาก็บอกว่าเจ้าไม่รักข้าเราจริงๆหรอ ใครว่าข้าไม่รักเจ้าแต่เจ้าไม่รักดีเขาก็พูดด่าต่อต่อแบบต่อไปต่อมาใช่ไหมเทพธิดาเลยบอกว่างั้นข้าจะไปจากท่าน ขอให้ท่านมีความสุข ข้ามอบให้ท่านได้แค่เพียงเท่านี้หัวใจดวงนี้ แต่ว่าท่านน่ะกลับปฏิเสธมันแล้วเทพธิดาก็หันหลังไปเขากลับไม่สนใจแบบว่าเอ้ยฉันสำนึกผิดแล้วเทพธิดาพูดยังแบบนั้นนี่ยังคิดไม่ได้อ่ะ มันก็หันหลังมาแล้วก็บอกว่า ข้าไม่เสียใจเลยที่ปฏิเสธและด่าทอเจ้าแบบนี้ ใช่ไหมแล้วเทพธิดาก็ร้องไห้ใช่ไหมและเทพธิดาก็พูดขึ้นมาว่าข้ารักท่านพอนี้รู้ตัวที แบบมันก็หันไปปุ๊บเฮ้ยเทพธิดาหายไปไหนวะ หายไปไหน อยู่ไปไหนอะหายไปไหนแล้ว ก็แบบนั้นเนาะแล้วเขาก็แบบเพิ่งมารู้ตัวอีกทีว่าเอ้ยฉันรักเขามากที่ฉันทำแบบนี้ไปเพราะฉันประชด ถึง ถึงจะยังไง ยังไงฉันก็ ไม่รักเธอแล้ว อย่างนี้ไปนับวันไปยิ่งเทพธิดาหายไป พอปกติที่เขาอยู่กับยั่วปี้เขายังรู้ว่าเทพธิดาวันหนึ่งเขาต้องกลับมา ถ้าเธอรักเขาจริง ถ้าเธอเป็นคนจริง แต่ที่เขาด่าไปเพราะว่าเขาเก็บกดไง เขาทนมาสามปี และพอเขาหมดความแบบ แล้วพอเขาใกล้หมดความอดทน เธอก็ปรากฏตัวขึ้นมา เขาดีใจมากนะ ดีใจ แต่ว่าไอ้ความอดกลั้นอดทนมาสามปีมันก็ระบายออกไปใช่ไหม แล้วเขาก็ร้องไห้ ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย ฉันไม่น่าทิ้งเธอไปแบบนี้เลย ใช่ไหม และโยบแบบเขาก็โทรมมากน้ำวันเขายิ่งผอมแห้ง จากหนุ่มรูปหล่อก็กลายเป็นคนบ้าๆบอๆหนวดเขาลุงลังใช่ไหม โยบปี้ทนไม่ได้เลยไปบอก กับเขาว่าที่จริงเทพเทพธิดา ไม่ได้ไปนอกใจเราถ้าหรอกมันเป็นอุบายของข้าเอง ตอนนั้นเขาโกรธก็โกรธนะ แต่เขาก็ไม่มีอารมณ์จะทำอะไร เพราะว่าในท้องมันไอ้ยั่วปี้มันก็เป็นลูกของเขาอ่ะ เขาก็ปล่อยมันไป เขายิ่งเสียใจห่มห้องร้องไห้ใช่ไหม และสุดท้ายเขาก็ตรอมใจตายไป อืม และวิญดวงวิญญาณของเขาอ่ะ คือไม่มีต้นแบบเขาก็จะขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ จะลงนั้นลงไปหาพ่อก็ไม่ได้ลง นั่นดิ ใช่ไหม แล้วก็จบตำนานค่ะ อ้า แล้วเทพธิดาหายไปไหนอ่ะ ก็นี่เลย เทพธิดาร้องไห้ หลังจากที่เทพธิดาออก เทพธิดาออกมา เทพธิดาร้องไห้ ร้องโหเสียใจ กลับมาที่ป่ามายา ความรักความถูก แบบสิ่งทุกอย่างคือที่นางทำมาทั้งหมดมันคืออะไรที่นางทนรอสะวันของนางน่ะ มันคืออะไร นางทนเพื่ออะไร นางไม่มีจุดจบ นางร้องห่มร้องไห้ จุดจบของนางจะเป็นอย่างนี้เหรอ น้ำตาค่อยๆไหลออกจากเบ้าตา ในค่ำคืนที่จันทราส่องสวย และดอก และน้ำตาก็ได้หยดสู่ดอกไม้ แล้วก็กำเนิด อันหลางพูดน้อยจอมซน เป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งที่อยากจะเล่าก็แต่งไม่จบ <laughs> งั้นก็ขอจบเรื่องเทพธิดา เทพธิดา ไปเท่านี้นะคะ เน่เล่าไปเล่ามานี่ลืมชื่อแล้ว อ๋อ อู้หยาง เทพธิดาอู้หยางไปเท่านี้นะคะ หญิงสาวผู้รักอาภัพ สามีพอรู้ก็เสียใจมันก็สายเกินไปแล้ว งั้นก็เรื่องนี้ก็เป็นคติอย่างๆนะสำหรับคนที่บอกว่าแต่ทำอะไรก็ถ้าคิดว่าทำแน่ๆแล้ว ถ้าผลออกมาแล้ว อย่าไปเสียใจ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณเลือกมาเอง แน่ มีแนวคิดด้วย งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย